สวัสดีนะคะท่านผู้ชมแฟนช่องของละออง channel ทุกท่านนะคะ ค่ะวันนี้ก็เป็นวันที่ 6 ตุลาคมพศ 2566 นะคะ ซึ่งวันนี้แอดก็จะพาท่านผู้ชมมาตามต่อนะคะ สูตรคำนวณของอาจารย์กบินทร์นะคะ ก็สำหรับงวดที่ผ่านมาสูตรของอาจารย์ก็เข้าแต่เลขวิ่งนะคะ วิ่งล่างเข้า 6 นะคะ วิ่งบนก็หลุดนะคะท่านผู้ชมเนาะ แต่ว่าตัวจับคู่ก็เฉียดไปเม็ดเดียวนะคะ อาจารย์ให้ 6776 นะคะสองตัวล่างก็ออก 66 นะคะ ก็น่าเสียดายจริงๆนะคะ ถ้าสายวิ่งสายรูดนะคะ ก็คงจะโชคดีไปกับอาจารย์นะคะ เพราะว่าอาจารย์เน้นให้รูด 6 นะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรนะคะ งวดนี้ก็ยังคงตามต่อเหมือนเดิมนะคะ ก่อนอื่นแอดก็ขอฝากช่องละออง channel ไว้กับท่านผู้ชมทุกท่านด้วยนะคะ ฝากกด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดด้วยนะคะ และที่สำคัญก็อย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆ คลิปเด็ดๆ จากละออง channel นะคะ อยากได้เลขเด็ดเดี๋ยวแอดจัดให้นะคะ ท่านผู้ชมเนาะเดี๋ยวเราไปพูดคุยกับอาจารย์พร้อมกันเลยค่ะฮัลโหลสวัสดีค่ะอาจารย์
ครับผม
ค่ะค่ะอาจารย์เป็นยังไงบ้างเนาะอาจารย์ <laughs> งวดที่ผ่านมาสูตรก็เข้าแต่เลขวิ่งเนาะอาจารย์เนาะ
เข้าแต่เลขวิ่งครับ
ค่ะ ตัวจับคู่ก็เฉียดให้67ออก66เนาะโอ้ยน่าเสียดายจริงๆเนาะอาจารย์
สองงวดแล้วอ่ะ
ค่ะ
งวดก่อนนั้นอ่ะ46ออกอะไรนะ ออกให้47ออก46เนาะงวดก่อนนู้นน่ะ
ใช่ เฉียดเม็ดเดียวเหมือนกันค่ะอาจารย์
เออเฉียดเม็ดเดียวเหมือนกันให้รูดสี่งวดนี้ให้รูด
ค่ะ
งวดนี้ให้รูดหก
โอ้ถ้าสายรูดก็คงจะถูกเนาะอาจารย์เนาะถ้าคนชอบเล่นเนาะ
อืมก็นั่นแหละก็ผมบอกว่าหกมันสวยงวดที่ผ่านมานะงวดวันที่ 1นะ
ค่ะอาจารย์
หกมันเป็นตัวเด่นล่างเลยอ่ะ
อืมค่ะ
เพียงแต่ว่าเราจับคู่ ไม่ถูกอะเนาะ
ใช่ค่ะอาจารย์เฉียดไปเม็ดเดียวจริงๆเนาะ
เฉียดไปเม็ดเดียวอ่ะ
ค่ะ
ก็เลยพลาดไป
ค่ะไม่เป็นไรค่ะอาจารย์งวดนี้เอาใหม่ค่ะ
เออพอดี งวดนี้ก็ เป็นหวย เลขของ วันจันทร์เนาะ
ค่ะอาจารย์
วันจันทร์วันจันทร์นะครับวันจันทร์วันที่16ตุลาคมนะครับก็เหมือนเดิมเลขตารางเหมือนเดิมครับ
ตามต่อเหมือนเดิมค่ะอาจารย์ เดี๋ยว
เออ
ละอองปรับกล้องก่อนค่ะอาจารย์จะได้เห็นตอนเขียนตัวเลขด้วย
เออ
เดี๋ยวหมุนกล้องก่อน
เสียง เสียงชัดไหมเสียงชัดไหม
ค่ะชัดค่ะอาจารย์
เออ
ค่ะ พร้อมแล้วค่ะอาจารย์
เลขตาราง
ค่ะ
3ครับ
เลขหลักเนาะเดี๋ยวแป๊บนึงจดแป๊บนึงก่อน
เนี่ยเลขหลักเลขหลักเลขตารางเลขหลัก
เลขหลัก
3ครับ
3ค่ะ
6
6
7
7ค่ะ
แล้วก็5
5
1
1
2
2ค่ะ
ก็
นี่คือเลข
6 ตัวครับก็
ตาราง6 ตัวเนาะเดี๋ยวขีดเส้นตารางก่อน
คิดว่าน่าจะมี2ตัวน่าจะเข้ามา2ตัวงวดนี้นะครับ
ค่ะอาจารย์
ดึงออกมาวิ่งเหมือนเดิมนะครับ
วิ่งบนเนาะ
ตัววิ่งตัวรูดนะครับ
ค่ะ วิ่งบนค่ะ3ค่ะ
3 ครับ 6
3กับ6นะคะ
ครับผม
ค่ะอาจารย์ จับคู่ค่ะ
ตัววิ่งเนี่ย ผมชอบ2ตัวเลยนะครับ
อ๋อเน้นทั้งสองชุดเลยนะอาจารย์เนาะ
เน้นทั้ง2ตัวนะครับ
ค่ะ
เดี๋ยวถ้ามีโค้งสุดท้ายเดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับ
ค่ะอาจารย์
จับคู่นะครับ
ค่ะจับคู่ค่ะ
36ครับ
36
37
37
16
16
กันไว้1ตัว1คู่นะครับเป็นตัวกันไว้ก็คือ17ครับ
17คือตัวกันเนาะ
ก็4คู่วันนี้เพิ่มมาคู่หนึ่งเป็น4คู่นะครับ
ค่ะ
ตัวนะครับ
ค่ะ3ตัวค่ะ
236ครับ
2 3 6
136
1 3 6
แล้วก็จะมีอีก2คู่ก็คงไม่ต้องหรอกมันจะมี436 936ก็เดี๋ยวเอาไว้ นะครับก็ไม่ต้องลงนะครับเยอะไป
ค่ะอาจารย์ วิ่ง
เน้นๆเลยนะครับ36ครับ
เน้น36นะคะ
37
เน้น36 37
2คู่นี่แหละ
ค่ะ
3ตัวเน้นไปที่236
ค่ะ3ตัวเน้น236นะคะ
คู่เดียวนะครับชุดเดียว
อ๋อ ค่ะ ค่ะอาจารย์
ต่อไปนะครับวิ่งล่างนะครับ
วิ่งล่างค่ะ
วิ่งล่างผมจะใช้เลขกำลังวันของวันจันทร์นะครับ2ตัวเลยนะครับ
ค่ะ
3ครับ
วิ่งล่าง3
7
3กับ7
เน้นไปที่7เลยรูด7เลย
รูดเจ็ดเลยงวดนี้เนาะอาจารย์เนาะสายรูดเนาะ
นะครับ ใช่ครับ
ค่ะค่ะ
ชอบ7มันจะมี9อีกตัวหนึ่ง9เนี่ยผมให้ดับล่างแล้วล่ะ9
อ๋อค่ะอาจารย์
สูตรของผมเนี่ยดับ9เนี่ย เป็นงวดที่40แล้วนะ ผมก็วันๆอยู่เหมือนกัน
อ๋อ
ผมคิดว่าน่าจะอยู่อีก
ค่ะอาจารย์
คือถ้ามันไม่อยู่เนี่ย9เนี่ยงวดนี้ถ้ามันไม่อยู่นะงวดต่อไปมันก็จะนับหนึ่งใหม่เลยนะ ถึงผมไม่กล้าให้ไง
อืม ค่ะ
ถึงผมไม่กล้าบอกไงเพราะว่ามันยาวมากๆแล้วมัน38 39 40งวดแล้วแหละ
อืม
ดับอยู่ วันนี้เป็น9ข้างล่าง
จับคู่ค่ะอาจารย์
75ครับ
75
76
76อ๋อตัวเก่าเลยเนาะอาจารย์
ตัวเก่า ตัวนี้แหละผมยังจำไม่ลืมเลยตัวนี้แหละงวดที่แล้ว
<laughs> ค่ะ ละอองก็ซื้อหลายเหมือนกันค่ะงวดที่ผ่านมาซื้อไว้เยอะเลย
ผมมั่นใจว่า76เลยงวดที่แล้ว67เลยแน่เคย ออก66 เสียดาย
ค่ะ ค่ะอาจารย์
มากๆเลย
อืม
76แล้วใช่ไหม
ค่ะ76แล้วค่ะ75 76แล้วค่ะ
87อีกคู่หนึ่ง
87อืม ค่ะ
ก็แค่นั้นแหละ3คู่นี่แหละ
ค่ะเน้
เอ้ย3ชุดนี่แหละ
นคู่ไหนคะอาจารย์
เน้นไว้ที่76เลยเม็ดเดียวเลย
เน้น76เม็ดเดียวเนาะ
ครับ
ค่ะตามตัวเก่า
ชอบ7
ก็ไม่แน่งวดนี้เนาะอาจารย์เนาะอาจจะมาตามหลังนะค่ะ
ก็ไม่แน่เพราะว่าหวยผมมันเคยเป็นนะมันเคยตามหลังมานะ
ใช่มันชอบออกตามหลังบางทีเนาะ
บางทีมันก็ตามหลังนะ
ค่ะ
หวยวันนี้เป็นหวย วันจันทร์นะครับวันที่1วันจันทร์
ค่ะ
เลขติดบนล่างเหมือนเดิมนะครับ
เลขเด่นบนล่างนะ
เลขเด่นบนล่าง
เด่นบนล่าง
แต่ว่าให้เน้นล่างอีกชุดนี้ให้เน้นล่าง
อ๋อค่ะ
ให้เน้นล่างอีกมีแน่นอน1ตัวอีกนะครับ9 ครับ
ค่ะ 9ค่ะ
3
3
7
7
ซึ่งก็
9 3 7 เนาะอาจารย์
ถ้าพี่น้องชอบ9ข้างล่างก็น้อยๆหน่อยก็ได้เพราะว่า9นี่มันเป็นตัวดับล่างของผมแต่มันเด่นอยู่ข้างบนนะ9
ค่ะ
ก็เลย ตั้งแท่นว่า9 3 7เนี่ยเด่นบนล่างเนาะ
ค่ะอาจารย์
คิดว่ามาอีก1ตัวนะครับ
อืม งวดนี้มั่นใจไหมคะอาจารย์
ก็มั่นใจนะครับ โดยเฉพาะเลขวิ่งเนี่ย ผมตั้งแท่นไว้เลยว่าเลขวิ่งคือจริงๆเลขวิ่งผมให้ไป4ตัวก็จริงอ่ะ เหมือนกับทุกงวดทุกงวดอะไรแต่ว่ามันเป็นตัวเลขแค่3ตัวตัววิ่งอ่ะบนล่าง
ใช่ค่ะอาจารย์เพราะว่าไอ้
มันตัวเดียวกันไง
อ๋อตัวเดียวกันเนาะ
ใช่ครับ เพราะว่าข้างบนเนี่ย3กับ6ใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็
ค่ะ
ข้างล่างนี่ก็3กับ7 3เป็นตัวเดียวกันนะครับ
ค่ะใช่ค่ะอาจารย์
ผมก็มั่นใจอะเนาะว่า ถ้า3มางวดนี้ ถ้า3มางวดนี้คิดว่าถูกคิดว่าใช่นะครับ
อ๋อค่ะ
5 6 7เด่นบนเนี่ย5 6 7เนี่ยมันติดตัวหนึ่งอยู่แล้วนะครับ ติดบนเลยล่ะ นะครับในสูตรเนี่ย5 6 7เนี่ยติด ก็คือ3 3เป็นเลขกำลังวันถ้า3มาก็ใช่นะครับ
ค่ะ
3 5 3 6 3 7แต่ผมให้ดับ3 5ไงมันก็เหลือ3
ค่ะ
6 3 7ประมาณนี้
อืม
ก็แค่นี้
ค่ะอาจารย์
ว่า ถ้า3มาใช่นะครับ3มาก็เกาะคู่5 3 5 3 6 3 7เหมือนที่บอกไปนั่นแหละ ก็มีความมั่นใจนะครับ
ค่ะ ก็ให้ FC พิจารณาดูเนาะว่าจะชอบตัวไหนคู่ไหนเนาะอาจารย์เนาะ
ก็ ใช่ครับ
แต่ว่าสายรูดสายวิ่งห้ามพลาดนะคะเพราะว่าสูตรของอาจารย์ก็จะเข้าทุกงวดนะคะสำหรับเลขวิ่งนะคะ
ก็นั่นแหละเหมือนเลขวิ่งเหมือนที่เคยบอกกับละอองอะไรนะครับว่า
ค่ะ
มันไม่บนก็ล่างไม่บนก็ล่างมันก็จะสลับกันอยู่อย่างนี้แหละ
ใช่ค่ะอาจารย์ อืม
งวดนี้ก็ใช่อีกอะผมว่า
ค่ะแต่
ไม่ผิดหรอกเลขวิ่งอะ
ไม่รู้ว่า
เลขรูดอะ
จะมาตัวไหนเนาะระหว่าง3 6 7เนาะอาจารย์
3 6 7เนี่ยจะมาตัวไหนแค่นั้น
<laughs> ค่ะ
คือพูดง่ายๆว่าข้างบนเนี่ย5 6 7เนี่ยมันติดตัวหนึ่งละ
อ๋อค่ะ5 6 7
หลังจากที่มันหลุดไปแล้วชุดที่แล้วนะหลังจากที่ช่องนี้มันหลุดไปแล้วเนี่ยล็อกนี้มันหลุดไปแล้วงวดนี้มาเพราะว่าผมทำสถิติไว้อยู่
ค่ะอาจารย์ อืม
หลายปี
ค่ะ
ไล่มาถ้ามันหลุดมาปั๊บเนี่ยงวดนี้มาเลยนะครับ หลุดบนใน5 6 7นี่มาถ้า 3มาก็คือใช่
ค่ะ อืม
ประมาณนั้น
ค่ะ
เน้นๆข้างล่างนะครับเน้นๆข้างล่างเอางวดนี้7ยังไงก็มีนะครับ
อ๋อ ค่ะ
ถ้าพี่น้องคิดว่า6 2ตัวน่าจะเหลือตัวหนึ่งก็นั่นแหละ7 6ก็แหละ6 7 แค่นั้นแหละ
อ๋อ ค่ะอาจารย์ งวดนี้ก็ขอให้เข้าเนาะอาจารย์เนาะ
เพราะว่า ถูกรับประทานมาหลายงวดแล้วผมน่วมเลยอ่ะ
เจ็บหนักเลยค่ะอาจารย์
ผมน่วมเลยอ่ะ
โอ้ เหมือนกันค่ะอาจารย์โอ้ยหมดแรงเลย
โอ้โห งวดนี้จะมี งวดนี้จะมีเงินซื้อหรือเปล่า
เหมือนกันนั่นแหละอาจารย์
เหมือนเดิมนะครับก็ งวดนี้นะครับก็ มีความหวังนะครับ มีความ มั่นใจเหมือนเดิมว่าน่าจะเป็นตัวที่ใช่นะครับ ก็ถ้าพี่น้อง FC ชอบก็
ค่ะ
จัดไปนะครับ หรือว่าดูตัวเลขเป็นแนวทางไว้ก็ได้นะครับ
ค่ะ
ก็ มีแค่นี้นะครับ ก็ขออวยพรให้กับพี่น้อง FC ทุกคนนะครับ ทุกท่านจงมีความสุขนะครับ คิดสิ่งใดก็ขอให้ได้สิ่งนั้นนะครับ ก็ขอให้ทุกคนจงโชคดีเฮงๆปังๆร่ำรวยกันทุกคนนะครับผม
ค่ะแอดก็ขอบคุณอาจารย์มากค่ะอาจารย์ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
ครับ สวัสดีครับ
ค่ะ